สวัสดีค่ะ เข้าสู่ The Deep Dive นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวทางปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันกันค่ะ หยิบจากคำสอนของหลวงปู่ปราโมทย์ ปาโมชฺโช จากเอกสารสรุปธรรมเทศนาที่ได้มา ภารกิจของเราก็คือสกัดแก่นสำคัญที่เอาไปใช้ได้จริงเลยนะคะสำหรับคนที่อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ปฏิบัติธรรมต้องหาเวลาพิเศษ หรือเป็นเรื่องไกลตัวหรือเปล่า
ครับผม
ประเด็นแรกที่น่าสนใจมากเลย คือหลวงปู่พูดเรื่องเวลาได้แบบโดนใจมากค่ะ ท่านบอกว่าชีวิตเรามีแค่ประมาณ 30,000 วันเอง การบอกว่าไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ย
อืม
จริงๆ แล้วมันเป็นแค่ข้ออ้างหรือเปล่าคะ อาจจะสะท้อนว่าเราขี้เกียจหรือว่าจัดลำดับความสำคัญไม่ถูก
ใช่ครับ จริง ๆ แล้วมันก็คือการจัดการเวลา หรืออาจจะเป็นความขี้เกียจอย่างที่หลวงปู่ท่านว่านั่นแหละครับ แล้วประเด็นนี้มันเชื่อมกับเรื่องที่ว่า การปฏิบัติธรรมจริง ๆ มันไม่ได้แยกส่วนจากชีวิตเราเลยนะ
อ๋อค่ะ
คือการฝึกในรูปแบบอย่างนั่งสมาธิ เดินจงกรมเนี่ย หลวงปู่เปรียบเหมือนการซ้อม
ซ้อม
ครับ ซ้อมเพื่อให้เราคุ้นเคยกับเครื่องมือ คือสติ ให้เราอ่านจิตใจตัวเองออก แต่สนามจริงหรือว่าการใช้งานจริงเนี่ย มันอยู่ในชีวิตประจำวันนี่แหละครับ
หมายความว่าในชีวิตประจำวัน เวลาเจอเรื่องต่างๆ ทั้งดีไม่ดี
ใช่ครับ
จิตมันก็จะไหลไปปรุงแต่งตลอดเวลา
ถูกต้องครับ ธรรมชาติจิตมันชอบส่งออกนอก มันไปเกาะเกี่ยวกับเรื่องราวภายนอกทำให้ใจเรามันหวั่นไหว เกิดทุกข์ง่าย การภาวนาก็คือการฝึกให้รู้ทันสภาวะของจิตตัวเองนี่แหละครับ
งั้นเป้าหมายจริง ๆ ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการมีเครื่องมือข้างใน ให้รับมือกับทุกอย่างได้ดีขึ้น
ใช่เลยครับ แล้วการฝึกเนี้ยต้องอาศัยวินัย ความเด็ดเดี่ยวทำต่อเนื่อง ไม่ใช่แบบทำทำหยุดหยุดนะครับ หลวงปู่ท่านเน้นลำดับขั้นที่เรียกว่าไตรสิกขา คือศีล สมาธิ ปัญญา
ไตรสิกขาศีล สมาธิปัญญา
ครับ ท่านย้ำเลยว่า ห้ามข้ามขั้นเด็ดขาด ต้องเริ่มจากพื้นฐานก่อน
โอเคค่ะ งั้นเรามาค่อยๆดูกันทีละขั้นนะคะ เริ่มที่ศีลสิกขา การฝึกศีลก่อนเลย อันนี้ดูเป็นพื้นฐานสุด
ครับผม ขั้นแรกเลยก็คือการข่มใจ
ๆ ข่มใจ
ครับ คือรู้ว่ามีกิเลสมันผลักดันอยู่ เช่น โกรธแล้วอยากจะต่อว่า อยากทำร้าย
ค่ะ
ก็รู้ทัน แล้วก็ฝืนใจ ห้ามใจเอาไว้ ไม่ทำผิดศีล5ข้อพื้นฐาน
แต่แค่ข่มใจนี่มันดูเหนื่อยๆนะคะ เหมือนต้องสู้ตลอดเวลา
เหนื่อยครับ แล้วก็ไม่ยั่งยืนด้วย ขั้นที่สูงกว่าเนี่ย คือการใช้สติรักษาจิต
ใช้สติ
ครับ เพราะจริง ๆ ที่เราผิดศีลกันเนี่ย มันเกิดจากกิเลส คือราคะ โทสะ โมหะ มันเข้ามาครอบงำจิตตอนนั้น ถ้าเรามีสติที่ฝึกมาดีพอ สติมันจะเห็นทัน
อ๋อ แสดงว่าศีลมันไม่ใช่แค่ข้อห้ามเฉยๆ แต่เป็นผลจากการที่เรามีสติรู้ทันกิเลส
ถูกต้องครับ ศีลจะมั่นคงได้จริง ๆ ก็ด้วยสตินี่แหละ
แล้วจิตสิกขาหรือสมาธิกับปัญญาสิกขาคือปัญญาสองตัวนี้เข้ามาช่วยยังไงในชีวิตประจำวันคะ
จิตสิกขา คือการฝึกให้จิตมันมีกำลัง ตั้งมั่น ไม่ฟุ้งซ่านง่าย ๆ คือมีสมาธิที่ถูกต้อง จิตที่สงบพอประมาณเนี่ย มันจำเป็นนะครับสำหรับการที่เราจะเจริญสติให้มีคุณภาพ
เหมือนน้ำนิ่ง ๆ ถึงจะเห็นตะกอนเห็นเงาชัดเจน
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย ส่วนปัญญาสิกขาเนี่ยคือความเข้าใจถูกตามความเป็นจริง มันเกิดจากการที่เราใช้สติเนี่ยแหละครับ ตามดูตามรู้กายใจไปเรื่อยๆ ซ้ำๆ
ค่ะ
จนเห็นความจริงว่าอ้อทุกอย่างมันไม่เที่ยงนะ มันเป็นทุกข์มันบังคับบัญชาไม่ได้ ไม่ใช่ตัวตนจริง ๆ พอเห็นแบบนี้บ่อยๆ ความยึดมั่นถือมั่นมันก็จะค่อยๆ คลายลงเอง
แต่ฟังดูแล้วเครื่องมือหลับจริง ๆ ที่หลวงปู่เน้นมาก ๆสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันเลย ก็คือสติใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ สติคือหัวใจเลยคือตัวเชื่อมทุกอย่าง เพราะว่าเราไปสั่งจิตตรงๆไม่ได้หรอกครับว่า ห้ามโลภนะ ห้ามโกรธนะ ห้ามหลงนะ
อืม จริงค่ะมันห้ามไม่ได้
ครับ สภาวะพวกนี้มันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยของมัน สิ่งที่เราทำได้คือพัฒนาสติขึ้นมา ให้สติเป็นเหมือนผู้รู้หรือผู้ดูที่ตื่นอยู่ คอยสังเกตการสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราเฉยๆอย่างเป็นกลางๆ
การพัฒนาสติให้เป็นผู้รู้ผู้ดูเนี่ยทำยังไงในทางปฏิบัติแล้วคะ ฟังดูเหมือนต้องใช้ความพยายามมากเลย
จริงๆ วิธีฝึกที่หลวงปู่แนะนำมันเรียบง่ายมากเลยนะครับ คืออ่านจิตตัวเองไปเรื่อยๆครับ
อ่านจิตตัวเอง
อ่านไปเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องเลย ไม่ต้องไปเพ่ง ไม่ต้องไปจ้อง ไม่ต้องไปบังคับ แค่รู้ตามจริง
รู้ตามจริง
เช่น
เช่น
ตอนนี้รู้สึกยังไง สุขทุกข์หรือเฉยๆ หรือตอนนี้มีกิเลสอะไรเกิดขึ้นในใจ โกรธอยู่ โลภอยู่ ฟุ้งซ่านอยู่ หดหูอยู่ อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ
แค่รู้มันเฉยๆเลย ไม่ต้องเข้าไปจัดการ ไม่ต้องไปกดข่มไม่ต้องไปตัดสินว่าดีหรือไม่ดี
แค่รู้เฉยๆเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วผลที่ได้มันคืออะไรคะ เป็นแค่คนดูเฉยๆเนี่ยนะ
ผลลัพธ์มันดีมากเลยนะครับ พอสติเราแข็งแรงขึ้นจากการรู้ทันบ่อยๆ เนี่ย เราจะเริ่มเห็นความจริงอย่างหนึ่งคือ กิเลสหรืออารมณ์ต่างๆ เนี่ย มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลา
อ๋อ
ครับ อย่างความโกรธเนี่ย เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่สักพัก แล้วมันก็ดับไปเองตามธรรมชาติของมัน
มันเป็นของชั่วคราว
ใช่ครับ เป็นสภาวะชั่วคราวที่แวะมาแล้วก็ไป พอเราเห็นแบบนี้ซ้ำๆๆจิตมันจะค่อยๆ ฉลาดขึ้น ความยึดถือในอารมณ์พวกนั้นมันจะลดลงไปเอง นี่แหละครับคือการปฏิบัติในชีวิตประจำวันที่แท้จริง สติมันจะทำหน้าที่คุ้มครองจิตเราไปโดยอัตโนมัติเลย
ฟังดูดีจังเลยค่ะ กุญแจสำคัญก็คือความต่อเนื่องของการรู้ทันนี่เอง แต่ก็น่าจะมีจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะ
จุดที่ต้องระวังที่สุดเลยครับคือโมหะ
โมหะ
ครับ หรือความหลงลืมนั่นเอง ความเผลอ ความไม่รู้ตัวเนี่ยแหละครับ คือช่องว่างเลย เป็นช่องให้กิเลสมันกลับเข้ามาครอบงำจิตเราได้อีกครั้ง
อ๋อ
และก็เป็นต้นเหตุให้เรากลับไปผิดศีลหรือสร้างทุกข์ให้ตัวเอง ให้คนอื่นได้อีก การฝึกสติก็คือการต่อสู้กับเจ้าโมหะ ความหลงลืมตัวนี้เนี่ยแหละครับ
สรุปแล้วนะคะ แก่นสำคัญของการนำธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวัน ตามแนวทางของหลวงปู่ก็คือการฝึกมีสติรู้เท่าทันจิตใจตัวเองอยู่เรื่อยๆ ในทุกๆกิจกรรมในทุกๆอารมณ์ที่เกิดขึ้น สติก็เหมือนยามเฝ้าประตูใจเนาะคอยรู้ทันว่ามีแขกคนไหนคือกิเลสแวะมา
ครับผม เป็นอย่างนั้นเลยครับ
ฟังแล้วก็ทำให้คิดต่อนะคะว่า
ครับ
ถ้าการอ่านจิตตัวเองมันสำคัญขนาดนี้ ในชีวิตประจำวันที่มันวุ่นวายมากๆของเราเนี่ย เราจะเริ่มสังเกตอาการแรกของจิตที่มันเริ่มเปลี่ยนไปได้ยังไงบ้างคะเช่นความรู้สึกขุ่นๆเล็ก ๆ ที่มันเริ่มก่อตัว หรือความคิดแวบแรกที่มันผุดขึ้นมาตอบโต้เรื่องต่าง
อืม น่าคิดครับ
ๆ การจับสัญญาณแรก ๆ พวกนี้ได้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยก็ได้นะคะสำหรับการฝึกสติต่อเนื่องในชีวิตจริง
เป็นไปได้มากครับ การรู้ทันตั้งแต่เนิ่นๆนี่แหละคือหัวใจเลย